พร้อมมอบสัมผัสอบอุ่นให้ทุกการรักษาแบบ home care ด้วยเตียงผู้ป่วยปรับไฟฟ้า Venta จาก Stiegelmeyer การันตีด้วยรางวัล Red Dot Design Award จากประเทศเยอรมันค่ะ ควบคุมการทำงานด้วยรีโมท hand switch ใช้งานง่าย ปรับพนักพิงหลังพร้อมชันเข่า ปรับพนักพิงหลัง ปรับความสูงต่ำ ท่าชันเข่า และปรับท่านั่งได้เพียงกดปุ่มเดียวค่ะ ราวกั้นเตียงแบบ telescopic กางขึ้นได้โดยใช้มือข้างเดียว ปรับเตียงต่ำสุดได้ 25 เซนติเมตร ป้องกันอันตรายจากการพลัดตกเตียง อะแดปเตอร์แปลงไฟเป็น 24 โวลต์ ใช้มอเตอร์ 4 ตัวในการทำงาน เป็นแบรนด์ Linex จากประเทศเดนมาร์กค่ะ พื้นเตียงถอดล้างทำความสะอาดได้ ล้อซ่อนในโครงเตียงด้วยระบบ 2x2 ล็อกใช้งานง่าย รับน้ำหนักได้สูงสุด 225 กิโลกรัม พร้อมบริการหลังการขายดูแลลูกค้าอย่างมืออาชีพค่ะ